สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะจ๊ะแถวบ้านแอดเนี่ยก็อาจจะมีงานแบบโรงเรียนอะไรเงี้ยมีเสียงเพลงถ้ามันเข้าเนี่ยก็ต้อง sorry ล่วงหน้ากันด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเจอข่าวแล้วเนี่ย เราจะไม่รีบอัปเดตก็ทำไม่ได้เช่นกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราต้องลุยจ้าสู้กับเสียงงานโรงเรียนไปเลยนั่นเองนะจ๊ะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข่าวประเด็นที่เป็นsecret นิดนึง เพราะว่ามาจากแบบโปรดิวเซอร์หนึ่งมาจากใครต่างๆ มาจากอะไรเอ่ยใดที่โนริซ่าของเราเนี่ยไปคว้าตำแหน่ง Organic Queen มาได้นะจ๊ะ ซึ่งเป็นการแต่งตั้งจากชาวเน็ตด้วยนะว่าแต่ตำแหน่งนี้มันคืออะไร เป็นออร์แกนิกแบบไหน เดี๋ยวมาฟังกันนั่นเองนะจ๊ะ รวมถึงข่าวอื่นๆที่แอดจะนำมาเสริมทับในคลิปนี้ด้วยอย่างแน่นอนเลยนั่นเองจ้าอ่ะเรามาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยนะจ๊ะ ที่ตอนนี้เนี่ยทางคุณดาเวียนจาวอนผู้อำนวยการฝ่ายดนตรีการผลิตอัปเดตสด NFT ใน IG นะจ๊ะ เขาก็เขียนว่าหากคุณต้องการสร้างสรรค์สิ่งพิเศษ ความคิดคุณจะต้องจดจ่อกับรายละเอียดที่เล็กที่สุดอย่างไม่ลดละ นี่คือจุดที่เวทมนต์เกิดขึ้น สร้างสิ่งพิเศษสำหรับผู้หญิงของฉัน ลาลาลิสาเอ็มนั่นเองนะจ๊ะ นั่นก็คือน้องลิซ่าของเรา โดยวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งต่างๆที่แอดจะมาฝากในคลิปนี้แอดอาจจะให้ฟังทั้งหมดเลยไม่ได้เพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะจ๊ะ จะให้ฟังส่วนหนึ่งคือมันเป็นการทำงานเบื้องหลัง ในจังหวะที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยไปขึ้นเวที Victoria's Secret นั่นเองจ้า Go Go เดใจชา Go ที่เดินแบบ Catwalk สวยๆนั่นแหละ นี่คือผลงานของเขานั่นเองนะจ๊ะ เป็นการมาปล่อยตอนนี้คือโอ้โหห่างจากงานเนี่ยค่อนข้างนานกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ เป็นอีกในหนึ่ง moment ในประวัติศาสตร์และการที่น้องลิซ่าได้ขึ้น Victoria's Secret หลังจากที่เขาหายไปหลายปี แล้วก็เลือกน้องลิซ่าเป็นหนึ่งในศิลปิน 3 คนเนาะที่ได้ไปโชว์ในตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศแล้วก็จังหวะที่เขาพูดถึงน้องลิซ่าของเรากันนิดนึงจ้า
Fire!
Put it on the
That's fire without the drums. Wow. Bro, I was doing that for like 10 minutes. I'm gonna do you one better. Now listen to it with drums, bass, and vocal, no music.
Tô trajadão,
Rockstar.
Tô trajadão,
Put it on the
He's just dancing right here, right? All dance break.
What's not playing right now?
That shit's fire.
Oh,
So fire.
mad.
อุ๊ยแค่ดูปฏิกิริยานะจ๊ะ ก็คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วว่าเขาหวีดหรือเขาฟินจุกอกแค่ไหนนะจ๊ะ กับการทำงานให้น้องลิซ่าในรอบนี้เลย mix เพลงออกมาได้โคตรเจ๋งโคตรแจ่มในตอนนั้นเลยทีเดียวดูเหมือนจะมีการทำเพลงนี้เนี่ย โอ้โห ด้วยการทำกันด้วยกัน 2 คนอย่างที่เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่ทราบได้นะจ๊ะ คือเขาก็ส่ายหัวโยกหัวกันแบบ เออ นี่แหละอะไรเงี้ยแล้วก็มีการชื่นชมน้องลิซ่าของเรากันด้วยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งแอดเนี่ยดูจากบรรยากาศแล้วอาจจะเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยทำงานอยู่ด้านหลังเวทีในจังหวะที่น้องลิซ่ากำลัง perform สดๆเลยไหมนั่นเอง เพราะว่าดูเหมือนว่าจะเป็นการชื่นชมแบบจังหวะที่น้องลิซ่าเต้นได้เป๊ะกับทำนองที่แบบซ้อมมาอย่างดีนะจ๊ะโอ้โหก็น่าจะทำงานร่วมกันโดยการแบบขอให้ได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะอยากได้ feeling นี้นะคะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าโอ้แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถพูดคุยกันไว้ใต้คลิปนะจ๊ะส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะราชินีของเราจ้ามีการมาเสยหน้าพวกแอนตี้นะจ๊ะที่แอดเนี่ยเวลาเห็นคอมเมนต์ประเภทที่ว่าโอ๊ยยอด stream ของด้อมลิลลี่เหรอมีแต่ปั่นวิวทั้งนั้นแหละมีแต่พวกคนไทยรวมหัวกันปั่นวิวมีแต่แฟนคลับพวกมันเองคนอื่นเขาไม่ฟังหรอกคนอื่นเนี่ยศิลปินของฉันน่ะมีแต่ยอดออร์แกนิกนู่นนี่นั่น และอย่างที่แอดบอกเวลาแอดกลับมาเถียงเรื่องพวกนี้นะจ๊ะแอดก็จะไม่ค่อยเถียงก่อนหน้านี้เลยเห็นปะแอดก็ช่างมันปล่อยให้มันเห่าไปในขณะที่เรารู้ว่า ด้อมของเราเนี่ยมีการนัดแนะกันมีการแบบว่าวางแผนในการ stream ยังไงให้ยอด stream เนี่ยเป็นออร์แกนิกมากที่สุดนะจ๊ะในขณะที่ด้อมอื่นไม่รู้ทำหรือเปล่าไม่ทราบได้แต่ว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเราติดเป็นศิลปินที่เป็น Organic Queen ค่ายดาวนะจ๊ะของแท้ไม่มีตุกติกเพื่อสร้างยอดใน Spotify ต้องชื่นชมน้องลิซ่าของเราที่เปิดค่ายตัวเองมีปรัชญาของการทำงานที่ซื่อตรงจริงใจมีธรรมาภิบาลแฟนคลับทุกคนรู้มานานแล้วว่าตัวตนของน้องเป็นแบบนี้ราชินีออร์แกนิกลิซ่าจากการรายงานล่าสุดแสดงให้เห็นว่าลิซ่าไม่ได้รับผลกระทบจากการล้างข้อมูลสตรีมมิ่งของ Spotify เช่นเดียวกับ Taylor Swift และศิลปินระดับโลกคนอื่นๆในขณะที่ศิลปิน K-pop คนอื่นๆถูกลบยอดสตรีมเนื่องจากการล้างฟิลเตอร์รายเดือนของ Spotify ซึ่งนอกจากน้องลิซ่าของเราแล้วแม่ Taylor Swift 2 คนนี้ก็จะมีคนอื่นๆอีกมากมายไม่ว่า Miley Cyrus Sabrina Carpenter หรือคนอื่นๆที่แอดจะขึ้นรูปไปเรื่อยๆระหว่างที่พูดนะจ๊ะเพราะว่าอย่างที่แอดพูดว่าแอดจะต้องเอา fact มาแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่ fact ของน้องลิซ่ามามักจะมาจากสื่อที่น่าเชื่อถือได้สื่อใหญ่หรือว่าสำนักข่าวใหญ่ๆมาเป็นคนรายงานทำให้ปิดปากแอนตี้โดยเถียงกลับไม่ได้แม้แต่คำเดียวนั่นเองจ้ะแล้วเวลาแอดเอา fact มาเนี่ยทุกคนนะจะต้องสะใจนะจ๊ะพอลิลลี่ทุกคนจะต้องยกมือขึ้นแล้วแบบปรบมือ นี่แหละลูกสาวฉันนะจ๊ะทุกอย่างโปร่งใสทุกอย่างเชื่อถือได้บริษัทโซนี่ยังมาประกาศเองเลยว่ายอดขายอันดับ 3 ของค่ายตั้งแต่น้องลิซ่ามาเดบิวต์ในครั้งแรกของค่ายรวมถึงการที่น้องลิซ่าเป็นออร์แกนิกอีกหรือจะเป็นสถิติวิกิพีเดียอันดับหนึ่งของ K-POP และอื่นๆที่แอดเนี่ยก็ช่วงนี้ก็จำเริ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยสร้างสถิติรายวันจนเราเนี่ยนับตามไม่ทันจนตาลายนั่นเองจ้าแอนตี้ก็เหนื่อยหน่อยเนาะ แต่ลิลลี่ใจฟูรายวันจ้า อุ๊ยตาย ขอโทษนะที่มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น แต่บังเอิญไอคนที่มีความทุกข์อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ไปแซะคนอื่นก่อนไม่ใช่ล่ะคะ อ่ะเราไปเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะอ่ะมาที่ประเทศจีนแม่จีนกันบ้างนะ เป็นควันหลงจากการตำส้มตำของลิซ่ายังไม่หายนะจ๊ะ เพราะว่าเขามีเรื่องเล่าในประเทศจีนเขาบอกว่าเมื่อคืนแฟนๆ 57อะแกทุกคนเนี่ยแคปภาพลิซ่าในไลฟ์มาลงอวดกัน ขณะที่แม่จีนเนี่ยบ้าน 58 ก็ลงโพสต์ตอนที่ลิซ่ากำลังไลฟ์ขอให้ 57 ไปคอมเมนต์กรุณาใช้ภาษาอังกฤษ มันจะง่ายต่อการโต้ตอบกับน้องลิซ่าโปรดอย่าใช้ภาษาจีนอุ้ยมีความใส่ใจนะแม่จีนเนี่ย แล้วก็บอกว่าคนที่เม้นต์เนี่ยลิซ่าก็เอามาอวดชาวบ้าน แต่ก็มีความเห็น 57 นางหนึ่งบอกว่า พอลิซ่าคุยภาษาไทยกับแฟนๆชาวไทย กลายว่าทำไมภาษาไทยเนี่ยที่ลิซ่าพูดช่างไพเราะจังทำให้เนี่ยฉันอยากรู้เลยว่าลิซ่ากำลังพูดอะไรก็มาเรียนภาษาไทยสิจ้าแม่จีนนี่ซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเข้าใจปะแล้วก็บอกต่อว่างานวงในเกามีแฟนๆ 57 ลิซ่าไปให้กำลังใจลิซ่าเริ่มมาลงรีวิวรูปบน CST อะไรสักอย่างให้บ้าน 58 นะจ๊ะ แล้วฮาสุดมากๆที่ 57 มีมนี้ลิซ่ามันตลกเกินไปแล้ว แฟนๆ จีนทั้งตกใจและแกล้งลิซ่าไปด้วยเช่นกันจะเป็นลม stun เป็นเวลา 2 นาที เมื่อเห็นภาพนี้ และแล้วครกที่เธอใช้นั้นก็ถูกโซเอาไปในทันทีอย่างที่แอดบอกเมื่อวานนั่นเองจ้าไลฟ์ยังไงให้ครกขายหมดนะทุกคน เข้าใจป่ะเอออะไรประมาณนี้ด้อมแม่จีนเนี่ยเขาก็มีความสุขความฟินความอะไรต่างๆเนี่ยให้เราได้รับรู้ถึงตัวน้องลิซ่าของเราเสมอเลยนะอันไหนๆก็พูดถึงประเทศจีนแล้วพูดอะไรที่ใกล้ประเทศจีนอีกนิดนึงนะจ๊ะก็คือฮ่องกงนั่นเองสำหรับตัวละครลาบูบูเนี่ยตอนนี้สื่อของประเทศสกอตแลนด์หรือเปล่าไม่ทราบได้นะจ๊ะคือสื่อ Scottish News เขารายงานเกี่ยวกับการที่แบบมาแยกตุ๊กตาลาบูบูว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอม มีการออกมาเตือนเลยว่าวิธีการดูทำยังไงดูที่ขาตุ๊กตาดูที่กล่องดูที่ฉลากหรือการ์ดต่างๆมากมายบางทีอาจจะโดนก๊อปจนเหมือนมากๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดก็ไม่ขอเอาวิดีโอเต็มๆมาแล้วกันเอาบางช่วงมาเดี๋ยวก็จะแบบลายน้ำลายเนิมอะไรอีกนะจ๊ะตอนนี้แอดระวังตัวเป็นอย่างมากเดี๋ยวกลัวโดนช่องโดนยิงนะทุกคนเข้าใจปะอ่ะและไหนๆก็พูดเรื่องนี้กันแล้วใครที่ยังไม่ได้รู้ช่องทางอื่นๆนะจ๊ะก็ไปดูบนชุมชนแอดได้แอดมีการลงช่องทางที่แอดลงคลิปเหมือนกันก็คือไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าเพจ Facebook เนาะซึ่งบนเพจ Facebook นะจ๊ะก็จะมีการลงอีกช่องหนึ่งเป็นช่องลับแบบลิงก์ไป YouTube อีกทีหนึ่งแอดไม่อยากจะให้เกี่ยวข้องกันไม่นั้นมันจะลิงก์กันเวลาโดนยิงช่องในอนาคต ซึ่งจะไม่ให้เกิดขึ้นนะจ๊ะ <laughs> แต่ทำไว้ก่อน safe safe เข้าใจปะเผื่อใครอยากไปติดตามช่องอีกช่องทางของแอดก็ทำได้เช่นกันเนาะอ่ะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยข่าวจากประเทศเกาหลีนะจ๊ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการรายงานว่าในรอบคัดเลือกของ K-pop World Festival สร้างความร้อนแรงที่เบอร์ลิน รางวัล Grand Prize ตกเป็นของทีม Type S ที่โชว์เพลง Fuck Up the World ของน้องลิซ่าได้อย่างเหนือชั้นและได้รับคำวิจารณ์ในเชิงบวก จากคณะกรรมการว่าเป็นการแสดงที่เหนือชั้น ราวกับชมการแสดงบนเวทีของไอดอล K-pop ที่มีชื่อเสียง นี่ เป็นคำว่าที่มีชื่อเสียงก็คือ a famous K-pop idol เออ เป็นไง ก็น้องลิซ่าของเราไงล่ะจ๊ะมันจะเป็นใครไปได้เนาะก็เอามาฝากกันนิดนึงตรงนี้นะจ๊ะ ยังไงเกาหลีก็หนีความมีชื่อเสียงของน้องลิซ่าไม่ได้ แล้วก็ต้องยอมรับความจริงในสักวันหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีเด้อ